งดงามมากกว่าใคร คนไทยทำดี แต่ยังขาดความรู้
ครับร้องด้วยพลังดังๆเลยครับ
รอ เพื่อใครที่ชอบอรอ ต้องยอมกันไป หาเงินไม่พอใช้ จึงได้ยืมไป นอนพยาบาลกว่าจะรู้ หนี้สินรุงรัง ได้เงินมาเปลี่ยนวันนี้ เริ่มให้มีชีวิตใหม่ เลิกจนเลิกยืมใคร ต้องพึ่งตัวเราเอง มาเรียนศึกษา มันทำให้เกิดปัญญา
ครับโดยพลังของเราห้องนี้มองห้องที่แคบไปสายตาเลยนะครับ
วิชา วิชาแก้จน มาสอนความรู้ แล้วเราลงให้โต มหาลัยก็สอน ให้คุณรู้และปัญญา มหาลัย แล้วไม่ตก ไม่ต้อง ให้คนเป็นคน มหาลัย แห่งชุมชน ก็เพื่อเราทุกคน ชุมชนเข้มแข็ง มหาลัย เรียนแล้วอยู่มีศักดิ์ศรี กินดีอยู่ดี มหาลัยของเรา
ครับขอให้พลังนี้เป็นพลังนำสู่ชีวิตเราให้เป็นชีวิตที่มีความสุขนะครับต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่านประธานท่าน อาจารย์พิษวิไลแก้วนะครับได้กล่าวความรู้สึกนะครับ ฝากสิ่งดีๆให้กับนักศึกษาในเรื่องจะเป็นบัณฑิตในอนาคตนะครับ
ท่านผู้อำนวยการ ศูนย์การเรียนรู้เพื่อชุมชน พะเยา ท่านผู้อำนวยการศูนย์การเรียนรู้ลำปาง ท่านผู้อำนวยการสรชทุกสรช ท่านอาจารย์ และนักศึกษา และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ในห้วงเวลา สองวัน ที่เราจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับโดยเราเริ่มตั้งแต่เมื่อวาน วันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งเมื่อวานนี้เรานำเสนอโครงงาน สาม ปี และก็การประชุมทางวิชาการนะครับซึ่งเราใช้สถานที่สองแห่งคือที่โรงแรมภูทองเพลสและก็ ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา ของพะเยา นะครับเมื่อวานนี้ก็เป็นการนำเสนอโครงงานของทุก ของทุกท่าน นะครับของทุกทุกทุกคน ผมก็มีโอกาสได้ ร่วมรับฟังการการนำเสนอผลงานทั้งสองสาขาวิชาคือการจัดการ สุขภาพชุมชนและก็ สาขาวิชา สหวิทยาการเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ก็ ก็ต้องขอชื่นชมว่าเมื่อวานนี้นะครับ ทั้งสองจุด สองจุดใหญ่นะแต่ว่า ของ การจัดการสุขภาพชุมชนแล้วก็มีสองห้องนะครับ แล้วก็ของสหวิทยาการนั้นก็เป็นห้องเดียว นะก็ได้ได้ รับฟังรับรู้ทั้ง ทั้งสาม สาม สามห้องนะครับก็ ชื่นชมว่า เรามีความก้าวหน้าไปมากนะครับเมื่อเทียบกับเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ซึ่งเป็นช่วงที่เราเตรียมความพร้อมนะครับ กว่าเราจะได้หัวข้อนี่ก็โอ้ยากเย็นนะครับแต่ว่า พอมาวันนี้นะครับก็เป็นการ สัมมนาอีกวันหนึ่ง พร้อมที่จะเป็นบัณฑิตนะครับ แล้วก็มีการนำเสนอโครงงาน บางโครงงานเท่านั้นเองเนื่องจากว่ามีข้อจำกัดในเรื่องเวลา นะครับ งานครั้งนี้ที่เราจัด ทั้งสองวัน นะครับ ทั้งสองสาขาวิชา นักศึกษาของเรานั้น มาจากทั้ง หลายจังหวัดนะครับก็จะเห็นว่ามีทั้ง พะเยาก็ถือว่าเป็นศูนย์กลางเป็นเจ้าภาพ จากจังหวัดเชียงใหม่นะครับสรชสุเทพ จากจังหวัดเชียงรายก็มีสรชแม่จัน แล้วก็ มีรุ่นปีหนึ่งก็มาจากพะเยาเชียงรายด้วยนะครับ นอกจากนั้น จากจังหวัดน่านนะครับสรชภูเพียงจังหวัดน่าน แล้วก็ ของพะเยาเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนกลาง นอกจากนั้นวันนี้ก็ มีสรช มีสรกจาก ลำปางนะครับมาร่วมสมทบในปีหนึ่งนะครับ ถือว่าการจัดประชุมสัมมนาทางวิชาการ ในสองวันนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นการ เตรียมที่จะเป็นบัณฑิตใหม่นะครับ อีกอีกไม่นานแล้วเราก็จะสำเร็จการศึกษาสำหรับนักศึกษาชั้นปีที่สาม ผมก็ขอแสดงความชื่นชม ในฐานะที่มีส่วนร่วม เริ่ม การก่อตั้ง มหาวิทยาลัยชีวิตนะครับ ซึ่งเราร่วมกันมาตั้งแต่ของเชียงใหม่ลำปาง พะเยาในช่วงต้นๆนะครับ ตอนหลังก็มีเพิ่ม ทาง จังหวัดเชียงรายแม่ฮ่องสอนที่อื่นเพิ่มมาอีกนะครับ อันนี้ก็ มาฟังวันนี้เมื่อวานนี้นะครับ ก็ชื่นชมมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งมาฟัง ลูกศิษย์ลูกหาปีหนึ่งปีสองก็ถือว่าไม่ธรรมดา นะครับ สามารถพูดจาได้เป็นขั้นเป็นตอนเป็นหลักวิชา ถ้าเผื่อท่านจนจนท่านจบเนี่ยในสามปีเนี่ยผมว่าแน่นอนคุณภาพของเรานั้นไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับ เมื่อเช้าเราได้ฟังจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา ซึ่งท่านมาเป็นประธานในพิธีเปิดพิธีเปิดท่านก็จะพูดอย่างชัดเจนว่า มหาวิทยาลัยของเรานั้นเป็นมหาวิทยาลัยเอกชน เป็นมหาวิทยาลัยทางเลือกนะครับทำเพื่อตนเองทำเพื่อครอบครัวทำเพื่อชุมชนและประเทศชาติ ที่จริงก็ทำเพื่อโลกด้วยซ้ำไป เป็นมหาวิทยาลัยเอกชนที่ ทำเพื่อไม่ได้หวัง ผลกำไรที่เป็นเงินเงินเงินเป็นตัวเงินนะครับเป็นแต่ว่าต้องการสร้างปัญญาให้กับประชาชน เพราะฉะนั้นของผมก็ภูมิใจเป็นอย่างยิ่งในฐานะที่มีส่วนร่วม เต็มใจนะครับเต็มใจว่าวันนี้มาเห็น ว่าที่บัณฑิตนะครับก็แต่งเนื้อแต่งตัวกันหล่อกันสวยทุกท่าน นะครูบาอาจารย์ก็ทุกท่านนะครับ ก็ภูมิใจจริงๆเพราะฉะนั้น ก็อยากให้ ว่าที่บัณฑิตนะครับปีสาม ทุกๆท่านทั้งสี่จังหวัด แล้วก็รวมทั้ง รุ่นน้องปีที่สองปีที่หนึ่งนะครับว่าได้พวกท่านได้เปรียบปีสองและปีหนึ่งนี้ได้เปรียบมาก เพราะเห็นตัวอย่าง นะครับได้ฟังตัวอย่างแล้วก็ต่อไปก็จะมีเอกสารหลักฐานสามารถจะค้นคว้า จากหนังสือจากตำรับตำราจากอินเทอร์เน็ตต่างๆได้มากมายอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อได้เปรียบของรุ่นน้องแต่ถึงอย่างไรก็ตาม รุ่น ปีสามรุ่นหนึ่งเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าสุดยอด นะเรียนเตรียมความพร้อมมาสองปี แล้วก็มาเรียนเมื่อมหาวิทยาลัยเปิดอีกสามปี อันนี้ความรู้แน่นมาก นะครับ ความรู้แน่นมากก็ ฝากว่าให้ทุกท่านได้นำความรู้เหล่านี้ไปใช้ประโยชน์ให้อย่างสูงสุด
ครับ
ผมหวังอย่างนี้ครับว่า รุ่นพี่ที่จะจบไป อยากจะให้มีความเกี่ยวพันกับทางสถาบันการเรียนรู้เพื่อปวงชนในภาคใหญ่ แต่ละสรชเนี่ยเราจะมีชมรมมีสมาคมอย่างไรที่ จะให้มีความต่อเนื่องเชื่อมโยง กับทาง ทางสรชทางสรปของเราทางสถาบัน นะครับ เราจะมีอันนี้ก็ฝากไปคิดนะครับว่าเราจะร่วมกันพัฒนา สถาบันการเรียนรู้เพื่อปวงชนของเราให้เจริญก้าวหน้าเพื่อช่วยบ้านเมืองอย่างไรนะครับ เราจะมีเครือข่ายมี network อย่างไร อันนี้ฝากไปนะครับว่า นะจะนัดกันหลังจากจบไปแล้วรับปริญญาไปแล้วเนี่ย อาจจะพบกันสักกี่เดือนต่อครั้งอะไร หมายว่าอย่างน้อยอย่างน้อยเนี่ยน่าจะปีละหนึ่งครั้ง นะครับ อันนี้เหล่านี้เป็นต้นนะครับ เราจะ ส่งเสริมสถาบันการเรียนรู้เพื่อปวงชนให้เป็นที่รู้จักของ หน่วยงานสถาบันต่างๆได้อย่างไร เพราะฉะนั้น ก็ขอแสดงความชื่นชม เนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยพี่น้องเราจะต้องเดินทางกลับ เดินทางไกลนะครับ หลายจังหวัดด้วยกัน เพราะฉะนั้น สุดท้ายนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสรปพะเยา ซึ่งว่าถือเป็นเจ้าภาพรวมทั้งผอ.สรช.ทุกสรช.ในจังหวัดพะเยาที่เป็นเจ้าภาพ รวมทั้งนักศึกษา เครือข่าย ต้องขอขอบพระคุณผอ.สรช.ทุกสรช.และนักศึกษาทุกท่านและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับทำให้การประชุมทางวิชาการ และการเสนอผลงานครั้งนี้ของเราทั้งสองวันสมบูรณ์สมบูรณ์แบบไปด้วยดี รวมทั้งโรงแรมที่พักนะครับ ช่างภาพ ส่วนที่เกี่ยวข้องทุกส่วนนะครับ ที่ทำให้ งานของเราบรรลุตามเป้าหมายทุกประการนะครับ ก็ขอแสดงความชื่นชมกับทุกส่วน ก็ถือว่างานครั้งนี้สมบูรณ์ที่สุด ผมจะ หาโอกาสไปแสดงความยินดีชื่นชมกับพวกท่านอีกครั้งหนึ่งเมื่อทางสถาบันได้มี กำหนดการที่แน่นอนแต่ว่าคร่าวๆก็ทราบจากทางท่านผอ.เพ็ญศรีว่า จะรับปริญญาบัตรประมาณวันที่ ยี่สิบห้า หรือ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้นะครับ สถานที่ก็ยังเป็นอยู่ สองสามแห่งนะครับ ผมก็จะหาโอกาสไปแสดงความยินดีกับท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ
โอเคครับ
ในโอกาสนี้ก็ขออ้างอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทุกท่านเคารพนับถือ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในจังหวัดพะเยาก็มีพระเจ้าตนหลวง ดวงดวงวิญญาณของพ่อขุนงำเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทุกท่านเคารพนับถือได้โปรดอำนวยอวยพร ให้ทุกท่าน และครอบครัวนะครับประสบแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด ก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการสำหรับท่านที่เดินทางกลับก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพขอให้การ ดำเนินโครงการ ในการสัมมนาทางวิชาการและการเสนอผลงานสามปี ของพวกเราของสถาบันการเรียนรู้เพื่อปวงชนของพวกเราทั้งหมดที่มาร่วมกันในสองวันนี้ จงบรรลุตามเป้าหมายและผมขอปิด การประชุมสัมมนาทางวิชาการและการเสนอผลงาน สามปีของพวกเราณโอกาสนี้ครับ
ขอบคุณท่านผอ.ทิพย์อย่างสูงนะครับ ในนามของคณาจารย์นะครับ ทั้งสรปสรช.